乱世に切り裂く花の座を香る命咲かせよ不滅の魂。東西南北熱帯に片っ端から熱帯打ち、ただあまたの空にいたかった見せたかった花の舞。
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกสบายผมขอแนะนำร้านนี้เลย ร้านพ่อมด Clever Pay มีผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน เติมถูก เติมไว เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพย์เกม ดอท คอม แถมยังเติมแสนง่ายเพียงแค่ใช้เลข เอ ไอ ดี เท่านั้น และโปรโมชั่นมากมายอีกเพียบ พิเศษหากมาจากช่องเราเพียงใส่ Code MOMO จะได้ส่วนลดเพิ่มเข้าไปอีก อย่าลืม เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoMojangCH Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็อยู่เกม Black Clover Mobile นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาในส่วนของการ preview นะครับผมแล้วก็รีวิวด้วยนะครับผมในส่วนของตัวแรงกิสนะครับผมแล้วก็ตัวของยูโน่นะครับผมในส่วนของแรงกิสเดี๋ยวผมจะอธิบายความสามารถคร่าวๆให้ฟังนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของการแนะนำคอนเทนต์ของน้องนะครับผมแต่ส่วนของยูโน่นั้นผมผมจะเชียร์เป็นตัวละครที่เรียกว่าควรเปิดมากกว่านะครับผมสำหรับสายมีงบแล้วก็สายเติมที่อยากจะเล่นทีมสี แดงล้วนแบบตึงๆนะฮะแล้วก็สายฟรีที่อยากจะเล่นทีมแดงนะครับผมว่าควรเก็บเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะผมแล้วก็ต้องดูคำนวณดีๆนะครับว่าสามารถเก็บแบ็กแอสตาได้ไหมนะครับผมแต่ถ้าเกิดไม่สามารถเก็บแบ็กแอสตาได้ก็ต้องข้ามยูโน่ไปนะครับผมในส่วนของสายฟรีเนาะโอเคนะผมก่อนจะไปเข้าเนื้อหานะผมฝากเพื่อนๆกด subscribe ด้วยนะครับผมในส่วนของช่องนี้นะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับผมโอเคนะผม ในส่วนของความสามารถนะผมเราจะเริ่มจากตัวของน้องแรงกิสกันก่อนเลยนะ ในส่วนของตัวละครน้องแรงกิสนะครับผมโอ้โหเรียกน้องซะน่ารักเลย ตัวน้องแรงกิสนะครับผมจะเป็นตัว Attacker นะผมสายสีเขียวนะครับผมในส่วนของความสามารถ skill นะครับผมเริ่มจาก skill ที่หนึ่งนะผมจะทำการโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับผมแล้วก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะผมที่จะทำการฟื้นฟู เอส พี ให้กับตัวเองหนึ่งแต้มนั่นเองนะครับผมซึ่ง ในส่วนของการอัพ skill นะครับจะเพิ่มเป็น damage เท่านั้นนะครับผม ต่อไปนะผมในส่วนของ skill ที่สองนะครับในส่วนของ skill ที่สองเราจะไม่อ่านในส่วนของตัวเอฟเฟกต์ของการ์ดนะครับผม จะทำการเลือกหนึ่งตัวพันธมิตรแล้วผมทำการดูด เอส พี มาทั้งหมดสองแต้มนะครับผมแล้วก็จะทำการฟื้น เอส พี ให้กับตัวเองทั้งหมดสองแต้มนะครับผมจากนั้นนะฮะจะมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะทำการให้ buff นะครับผมเป็น debuff ลดอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตนะผมให้กับตัวที่เรากำหนดนั่นเองนะครับหรือก็คือจะทำให้เพื่อนเราที่เราดูด เอส พี มาเนี่ยฮิวเบาลงได้นั่นเองนะครับผมต่อไปแล้วก็จะแถม buff มาด้วยในส่วนของการ buff ความเร็วที่เลเวลสามนะฮะนั่นคือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้กับตัวเองเป็นระยะเวลาสอง turn นะครับผมในส่วนของการอัพ skill นะฮะจะช่วยในส่วนของอัตราตรงนี้นะผมเพื่อทำการลดในส่วนของอัตราตรงนี้เพิ่มเข้าไปอีกนะครับผมเช่น ปกติเรามีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าเกิดเราอัพกันก็จะเอาตรงนี้ทั้งหมด สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะมาบวกกับตรงมาลบกับตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะทำให้ตัวเพื่อนเราเนี่ยได้รับ debuff น้อยลงนั่นเองนะครับผมพอเพื่อนเราไม่ได้รับ debuff ก็จะเป็นผลดีกับตัวเราที่เราจะดูดไปแค่ เอช พี ของตัวเพื่อนนั่นเองนะครับผมในส่วนของตัวน้องแรงกิสเนาะ ต่อไปในส่วนของความสามารถพิเศษหรือ skill ulti กันบ้างนะครับผมในส่วนของ skill ulti หรือ skill พิเศษนะครับผมจะทำการโจมตีแบบหมู่ใส่ศัตรูนะครับผมแถมยังมีในส่วนของการให้ buff ปิดกั้นการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับศัตรูด้วยนะครับผมก็คือศัตรูจะไม่สามารถ heal ได้นั่นเองเป็นระยะเวลาสอง turn นะครับผมต่อไปจะทำการ buff เพิ่ม damage ชนะธาตุนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทั้งทีมเป็นระยะเวลาสอง turn นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของเพิ่มเติมเข้ามานะฮะจะมีในส่วนของการ ลดอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับผมที่เลเวลสามนะผมเป็นระยะเวลาสอง turn นะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ข้างล่างนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการปิดกั้น debuff เป็นระยะเวลาสอง turn นั่นเองนะครับผมในส่วนของการปิดกั้น debuff นี่เท่าที่อ่านดูน่าจะเป็นแค่ตัวเองนะครับผมไม่ได้ให้พันธมิตรเนาะก็ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ไทยก็น่าจะไม่น่าจะเหมือนกันนะฮะน่าจะไม่แตกต่างกันก็ตอนเซิร์ฟเวอร์ไทยก็เพื่อนๆก็ลองเปิดอ่านดูแล้วกันนะครับเผื่อผมแปลผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมแปลจากภาษาญี่ปุ่นเลยนะครับผมไม่ได้อ่านของไทยเนาะผมไม่ได้โหลดเซิร์ฟเวอร์ไทยมาเนาะ โอเคครับผมต่อไปนะฮะก็จะเป็นในส่วนของ skill ผสานนะครับในส่วนของ skill ผสานนะฮะจะทำการประสานแล้วก็ลบล้าง barrier ศัตรูได้นั่นเองนะครับผมต่อไปนะฮะเป็น Passive แอล อาร์ ของตัวเขานะครับผมในส่วนของ Passive แอล อาร์ นะครับผมเมื่อมีพลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่านะผมจะได้รับ buff อมตะหนึ่ง turn ให้กับตัวเองนะครับผมซึ่ง buff นี้จะใช้ได้หนึ่งครั้งต่อการต่อสู้เท่านั้นนะครับเพราะว่า buff นี้นะครับผมจะคล้ายกับตัวของโฟเกเรียนนะครับผมที่เป็นในส่วนของชุดพละเลยสีแดงนะครับผมจะได้รับอมตะแบบนั้นเลยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สามารถมีโอกาสพลิกเกมได้นั่นเองนะครับผมในส่วนนี้ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของความสามารถสองดาวนะครับผมตัวเริ่ม turn นะครับของเขานะฮะจะได้ในส่วนของ เอส พี ทั้งหมดสองแต้มนะฮะก็คือตัวเขาก็จะได้ในส่วนของการได้รับ Ultimate Skill ได้ที่เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมจากปกติเขาจะใช้ได้แบบโดยการพึ่งพา buff นะครับผมสักสองครั้งหรือว่ายังไงนะฮะครั้งนี้คือเราถ้าเกิดมีกดสองดาวเราก็จะได้รับ ulti เร็วขึ้นนะฮะโดยแทบจะเรียกว่าปล่อย ulti turn เว้น turn กันเลยทีเดียวนะครับผม จากนั้นนะครับผมในส่วนของความสามารถห้าดาวนะครับผมจะเพิ่มเข้ามานะครับผม จะได้รับในส่วนของฟื้นฟูพลังชีวิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะครับผมหลังเราใช้ Ultimate Skill นั่นเองนะครับผม โดยส่วนความสามารถโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับผมต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวการ์ดกันบ้างนะครับผมในส่วนของเอฟเฟกต์การ์ดของเขานะผมจะพ่วงกับ skill ที่สองนั่นเองนะครับผมจากปกติเราจะ นำ เอส พี สอง แต้มของเพื่อนนะครับผมเพื่อเราได้รับสองแต้มนะครับก็คือกินสองได้สองนะฮะจะเปลี่ยนเป็นกินสองได้สามแทนนั่นเองนะครับผมพอเรามีการ์ดนะครับผมตัวแรงกิสของเรานะครับก็จะได้รับในส่วนของ Ultimate Skill ได้เร็วขึ้นอีกนะครับผมก็เรียกว่าเป็น combo ที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวนะครับผมในส่วนนี้ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ passive ของกิมมัวหรือหน้า skill ของเขานั่นเองนะครับผม เมื่อแรงกิสนะครับผมทำการโจมตีศัตรูนะครับผมที่มี buff ปิดกั้นการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับผมหรือคือผลจาก ulti ของเขานั่นเองนะครับผมตัวแรงกิสนะครับผมจะทำการ buff ตอนโจมตีนะฮะทำให้ได้รับ damage ชนะธาตุนะผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสูงสุดนะครับผมจะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมเรียกว่าแรงมากๆเลยนะครับผมในส่วนนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะนี่ไหมเพิ่มมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่า ulti แล้วตัวเขาโจมตีต่อนะครับผมด้วย skill นะฮะเรียกไว้ว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะผมเขาจะ burst damage ได้ค่อนข้างสูงเลยถ้าเกิดเรามีการกดการ์ดให้เขานั่นเองนะผมแล้วไม่มีในส่วนของโอกาสที่จะติดด้วยนะครับผมเพราะว่าขอแค่ตีตัวติดเงื่อนไขเท่านั้นนะครับผมในส่วนของตัวการ์ดของเขาเนาะ โดยส่วนของตัวแรงกิสนะครับผมอุปกรณ์นะครับผมผมจะแนะนำเป็นในส่วนของเซตความเร็วติดดาวนะฮะเป็นมาตรฐาน basic เลยแล้วก็เสก crit dam ไปติดดาวสักหน่อยนะครับผมหรือว่าจะผสมในส่วนของพลังโจมตีติดดาวนะครับผมตามใจชอบเลยแต่ขอมีความเร็วติดดาวไว้หนึ่งเซตนะครับผมที่เหลือสามารถ mix กันได้นะครับผมแล้วแต่เพื่อนๆจะเน้นในส่วนของ status ทางด้านไหนทางด้าน damage ของน้อง หรือว่าจะทำให้น้องพอยืนได้นะครับผมอันนี้คือขึ้นอยู่กับตัวเพื่อนๆเลยนะครับผมในส่วนของตัวแรงกิสนะครับผมสำหรับคนที่มีงบนะครับผมแนะนำขอให้เปิดเลยนะครับผมเรียกว่าคนที่มีงบแล้วก็เป็นสายเติมอยากจะเป็น meta สักประมาณสอง season นะผมแรงกิสเป็นตัวที่เหมาะกับเพื่อนๆเลยนะครับผมในส่วนนี้เรียกได้ว่าใช้ยาวๆเลยจนกว่าน้องฟาน่าจะมาทับนั่นเองหรือว่าแอคเอสตามานะครับผม โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับโดยรวมของตัวน้องแลนสกิสนะครับผมต่อไปก็จะเป็นน้องยูโน่ของเรานั่นเองนะครับผม ในส่วนของตัวน้องยูโน่ก็จะเป็นสาย debuffer สีแดงนั่นเองนะครับผม ในส่วนของทางด้าน skill นะครับผมผมจะไม่มีการ์ดนะครับดังนั้นการ์ดผมจะอ่านให้ทีหลังนะครับผมในส่วนของตัวน้องยูโน่นะครับผม ต่อไปนะฮะ skill ที่หนึ่งนะครับผมจะทำการโจมตีใส่ศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับผมหากทำการโจมตีศัตรูที่ติดใบหรือติดใบอย่างสมบูรณ์นะครับผมจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำนะครับผมสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออัพ skill เต็มนะฮะจะทำการเพิ่มความคล่องตัวให้กับตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือก็คือตัวน้องยูโน่จะทำการออก turn ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมในการแซงชาวบ้านได้เนาะ ต่อไป skill ที่สองนะครับผมทำการโจมตีแบบหมู่ใส่ศัตรูนะผมมีโอกาสขั้นต่ำอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะทำการใบ้ศัตรูทั้งหมดสอง turn นั่นเองโดยใบ้ในทีนี้ก็จะใบ้ในส่วนของ skill ที่สองเท่านั้นนะครับ ในส่วนของ skill พิเศษหรือ Ultimate Skill นะครับผมจะทำการโจมตีใส่ศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับผมพร้อมกับทำการใบ้แบบสมบูรณ์เป็นระยะเวลาสอง turn นะครับผมซึ่งใบ้แบบสมบูรณ์นะครับผมจะทำการใบ้ทั้ง skill ที่สองแล้วก็ Ultimate Skill ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม แล้วก็จะทำการยั่วยุศัตรูเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn นะครับผมแถมจะมีในส่วนของการลดความคล่องตัวให้กับศัตรูด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมแล้วไม่พอนะผมความคล่องตัวตรงนี้เราสามารถเพิ่มได้จากผลของ Ultimate Skill เวลาอัพนะครับผมสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะผมเรียกได้ว่า ulti ทีเดียวต่อให้เป็นจูเลียสที่โดนตั้งแต่ turn แรกนะผมจูเลียสก็จะไปอยู่ท้ายเลยนั่นเองนะครับผมในส่วนนี้เรียกว่าเป็นตัวที่น่าใช้มากๆนะครับผม ต่อไปนะฮะเป็นท่าประสานนะครับยังไม่พอนะครับในส่วนของท่าประสานก็จะมีในส่วนของ ประสานแล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูแล้วก็ทำการใบ้แบบสมบูรณ์อีกหนึ่ง turn นะครับผม ในส่วนของ Passive แอล อาร์ นะครับผมเมื่อเราเล่นตัวละครสีแดงทั้งหมดนะครับผมตัวน้องยูโน่นะฮะจะทำการ buff ในส่วนของความคล่องตัวให้กับตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหรือก็คือตัวน้องยูโน่แทบจะเรียกว่าถ้าเกิดไม่เจอยูโน่ด้วยกันเองนะครับผมจะการันตีเปิดก่อนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับตัวอื่นนะครับต่อให้เป็นวิลเลียมก็ไม่สามารถแซงได้นั่นเองนะครับผมในส่วนนี้ ต่อไปในส่วนของ passive ตนกดสองดาวนะครับผมเมื่อทำการโจมตีศัตรูที่ติดใบ้หรือว่าใบ้แบบสมบูรณ์นะครับผมตัวน้องยูโน่จะทำการได้รับ เอส พี สองแต้มนั่นเองนะครับผมเรียกว่าทำการ gen gauge เอส พี ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมพอห้าดาวนะฮะก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเข้ามานะครับผมเมื่อทำการโจมตีศัตรูที่ติดใบ้หรือว่าใบ้แบบสมบูรณ์จะทำการลด เอส พี เพิ่มอีกสองแต้มนั่นเองนะครับผมเรียกว่าเพิ่มสองได้สองเลยนะครับผมเก่งมากๆในส่วนของตัวยูโน่เพราะอย่างนี้เลยติด meta ระยะยาวในส่วนของทีมสีแดงนั่นเองนะครับผมเรียกว่า mono แดงยาวๆเลยนะครับผมในส่วนของตัวยูโน่ตัวนี้ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของผลของการ์ดนะครับผมเราก็จะไปดูผลของการ์ดในหน้าพจนานุกรมกันเลยนะครับ ในส่วนของผลของการ์ดนะครับผมจะมาพ่วงกับ skill ที่สองนั่นเองนะครับผมจากปกติจะมีโอกาสทำการใบ้ศัตรูแบบหมู่นะครับผม สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะจะเพิ่มในส่วนของการลบ เอส พี หนึ่งแต้มให้กับศัตรูด้วยนะครับผมเรียกว่าป่วนเข้าไปอีกเลย แล้วก็ในส่วนของ passive ทีมหรือหน้า skill นะครับผมเมื่อทำการโจมตีติดใบ้หรือว่าติดใบ้แบบสมบูรณ์จะมีโอกาสที่ขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะจะได้รับ เอส พี หนึ่งแต้มสูงสุดอยู่ที่สามแต้มเลยนะครับผมนี่เห็นไหมเรียกว่า เอส พี ของยูโน่นะครับถ้าเกิดประสานกับ skill ตอนปลดดาวนะครับจะได้ฟื้น เอส พี ทั้งหมดห้าแต้มกันเลยนะครับผมแถมนะครับผมถ้าเกิดเราใช้แบบการโจมตีแบบหมู่เรียกว่ายูโน่ก็จะได้รับผลตรงนี้เต็มๆเลยนะครับผมถ้าเกิดโจมตีศัตรูที่ติดใบ้เรียกได้ว่ายูโน่ก็จะ ulti เต็มเลยนั่นเองนะครับผม โดยในส่วนของตัวน้องยูโน่เซตที่ผมแนะนำนะครับผมผมแนะนำเป็นความเร็วติดดาวสี่ชิ้นนะครับผมแบบ full option เลยแล้วก็อีกสองชิ้นให้เป็นในส่วนของป้องกันติดดาวหรือว่าเลือดติดดาวนะครับเพื่อทำให้ตัวน้องยืนได้หรือเพื่อนๆจะจัดเป็นสายผสม damage ก็ได้นะครับผมเพราะว่าคนญี่ปุ่นก็ทำการเพื่อ burst damage ได้อย่างรุนแรงเลยนั่นเองนะครับผมแต่ว่ามีข้อเสียนะครับผมถ้าเกิดคุณไม่ได้จัด speed หนักๆนะครับผมเวลาเจอยูโน่ทีมเดียวกันที่เป็น mono แดงนะฮะเรียกได้ว่าจะมีคดีพลิกกันก็ไม่แปลกเลยนะครับผมในส่วนนี้โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูตัวอย่างในส่วนของทีม mono แดงที่จะสอนเพื่อนๆกันนะครับผม ในส่วนของทีม mono แดงที่ผมจะแนะนำให้เล่นนะครับผมจะให้เป็นยูโน่หนึ่งตัว แล้วก็ตัวที่สองนะครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นฟินเราก็ได้นะผมให้เป็นตัวละครสีแดงที่มี speed รองจากตัวยูโน่นะครับผมแล้วก็คิดว่าเร็วกว่าฝ่ายตรงข้ามด้วยยิ่งดีนะครับผมแล้วก็อีกสองตัวที่เหลือก็จะเป็นแม่มดกับแอสตาซึ่งมา combo กันเรื่องในส่วนของอมตะแล้วก็ตัดเลือดนั่นเองนะครับผมซึ่งในส่วนนี้นะผมถ้าเกิดเป็น meta จริงๆนะฮะช่องตรงนี้สล็อตว่างตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นตัวน้องชามี่ก็ได้นะผมว่าชามี่ฮาโลวีนนะผมเป็นตัวละครที่สามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้ค่อนข้างดีนะผมเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกทีหลังนะครับในส่วนของทีมนั้น แล้วก็ในส่วนของ skill ของน้องชามี่นะผมตอนนี้เอาประมาณนี้ไปก่อนนะครับผมซึ่งผมจะทำการสู้กับทีมที่เรียกว่ากึ่ง meta เลยก็ว่าได้ก็คือใส่ชาร์ลอตเพื่อทำให้ทีมถึกนะฮะแล้วก็มีในส่วนของ combo ตัดเลือดของแม่มดแล้วก็มีจูเลียสที่มาเป็น ดี พี เอส เพิ่มนะผมทีมนี้นิยมมากนะครับผมในส่วนของทีมแอสตา เราจะไปสู้กันเลยกับทีมนี้นะครับ จังหวะนี้ให้เพื่อนๆสังเกต buff เวลาเล่นทีมแดงล้วนนะครับตัวยูโน่จะได้ buff ความคล่องตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็มีความเร็วนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของการได้เปิดก่อนนั่นเองนะผมซึ่งตอนนี้ผมก็จะมี combo ทำการใบ้ได้สองครั้งนะฮะตัวยูโน่เองแล้วก็ท่าประสานจากฟินเราที่เปิดเป็นตัวอันดับสองเนาะซึ่งในส่วนนี้นะครับผมความกรณีนี้คือผมจะทำการใบ้จูเลียสฝั่งศัตรูนะครับผมแต่ถ้าเกิดแอสตาเป็นห้าดาวนะฮะผมจะไม่ทำการใบ้นะครับผมว่าแอสตาสามารถการ stun ได้แต่ตอนนี้คือผมไม่มีการ stun นั่นเองนะครับดังนั้นผมจะใช้วิธีนี้เนาะ ulti ยังสวยนะฮะผมจังหวะนี้ เสกของมานะครับผมแล้วก็ทำการยิง อือหือใบเรียบร้อยนะฮะแล้วก็จูเลียตก็จะไปอยู่ท้าย turn นะครับผมตัวฟินแล้วก็ทำการใบชาลอตเพิ่มเพื่อทำให้ชาลอตไม่สามารถเปิด buff ถึกได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวน้องชาลอตก็น่าจะใช้ท่าประสานนะครับโอเค buff โล่ให้กับแม่มดนะครับแม่มดโอเคเปิดมาอย่างนี้แสดงว่าแอสซ่าตัวนี้น่าจะไม่ใช้ท่าปั่นแน่นอนนะครับเชื่อว่าน่าจะเป็น combo อื่นไม่เป็น ulti ก็เป็นท่าประสานนะครับผม ตอนนี้ก็สั่งยูยูเรียบร้อยนะครับ อ่าโอเคเขาตั้งเป็นท่าประสานเพื่อจะ stun ไว้นะครับผมแต่ว่าแอสตาเราเข้าสู่สถานะแล้วเลยไม่โดนนะครับ ต่อไปก็จะเอาแอสตาของเราทำการปั่นไปเลยนะครับผมดูว่าจะได้ damage เท่าไหร่นะฮะ ห้าแสนนะครับผม ทำการใบ้ต่อนะครับ ใบติด skill ปั่นของแอสตาด้วยนะครับผม แม่มดก็ทำการโจมตีไปปกติของเขาเลยนะครับ แล้วก็แอสซ่าเราจะได้เปิดก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็ทำการโจมตีไปต่อเนื่องเลยนะครับ ในส่วนนี้ อ่าแอสซ่าศัตรูตายแล้วเหลือแค่จูเลียสฝั่งศัตรูนะครับเขาก็จะใช้ skill สองมาแต่เราไม่ตายนะครับ แล้วก็ทำการโจมตีปกติไปเลยครับผมนี่เห็นไหมสามารถต่อกรกับทีม meta ได้อยู่นะครับผมในส่วนของทีมนี้ ซึ่งยูโน่ของผมอยู่ที่ศูนย์ดาวแล้วก็ไม่มีการ์ดประจำตัวนะครับ อีกฝ่าย ulti มานะครับใส่ยูโน่หรือฟินเรานะครับผมแล้วก็ตายไป อ่าผมก็ยังไม่ตายนะครับผม แล้วก็ทำการโจมตีไป เพราะจูเลียสตัวเดียวปิดเราไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะเรามีแบ็กแอสซ่าอยู่นะครับ แล้วเรามีหลายตัวละครด้วยนะครับ เรียบร้อยครับผมก็จบไปแล้วนะครับ ในส่วนของแมตช์นี้ เรียกได้ว่าก็สามารถพอสู้ได้นะครับผมอันนี้คือผมใส่ของเรียกได้ว่ามั่วด้วยนะครับ เพราะว่าของไม่ได้ดีมากในส่วนของออฟมั่วนี้เนาะก็จะใส่ไปแค่บวกสิบสองให้มันครบเซตเฉยๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะไปสู้ในส่วนของทีมแดงด้วยกันเองกันบ้างนะครับผมแล้วก็จะสอนเพื่อนๆวิธีแก้อมตะของแอสตาฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ วิธีการหลอกล่อให้ใช้นั่นเองเนาะ โอเคครับผมก็จะเป็นทีมนี้เลยคล้ายๆกันนะฮะมียูโน่ฝ่ายตรงข้ามด้วย เราลุ้นกันว่ายูโน่ใครจะได้เปิดก่อนนะครับผมในส่วนนี้ แล้วก็เป็นยูโน่ของผมนะครับผมผมลืมอธิบายนะครับผมในส่วนนี้นะผมถ้าเกิดเป็นยูโน่ด้วยกันเองแล้วของสุดเหมือนกันนะครับผมในส่วนของด้านความเร็วแล้วก็รูนความเร็วนะครับผมในส่วนนี้จะวัดกันด้วยที่ดวงนะครับระบบจะทำการสุ่มดวงนะฮะว่าใครจะได้เปิดก่อนนั่นเองนะครับผมนี่คือความที่เรียกว่าไม่ยุติธรรมอย่างหนึ่งแต่ก็นะครับผมเพราะว่าของมันเท่ากันเนาะในส่วนนี้ผมก็จะทำการตัดยูโน่ของเขาไปเลยนะเพื่อให้ยูโน่เขาไม่ต้องมาป่วนเรานะครับ ให้ยูโน่เขาไปอยู่ล่างท้ายเลยนะฮะ เรียบร้อยครับผมเต็มๆนะฮะก็เกือบอยู่สุดท้ายนะครับผมแต่ก็โดนใบไปหมดนะฮะเนื่องจากยูโน่มีค่าคล่องตัวที่ค่อนข้างสูงเลยไม่ไปอยู่ท้ายสุดนะครับผมส่วนฟินเราก็จะทำการใบไปที่แอสตานะครับผมแล้วมาดูว่าผมจะทำการหลอกล่อ skill ด้วยแบบไหนนะครับผมในส่วนนี้ ก็ทำการโจมตีไปเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ไปเรียบร้อยนะฮะก็ยูโน่ฝั่งเขาก็ทำการโจมตีปกติมานะครับผมแล้วก็แม่มดทำการเปิด ulti นะผมแต่ว่าแบ็กแอสตาของเขาโดนใบอยู่นั่นเองนะครับผมจังหวะนี้คือแบ็กแอสตาก็จะตีแค่ปกติเท่านั้นนะครับผมแล้วการโจมตีปกติของเขาจะมาลงที่แบ็กแอสตาเราเท่านั้นซึ่งเราเป็นอมตะนะครับผมดังนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสในส่วนนี้นะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นคิวของชามี่ของเขานะฮะทำการโจมตีนะฮะแต่ ulti มาที่แบ็กแอสตาของเรานะฮะแบ็กแอสตาของเราไม่เป็นไรนะผมเพราะว่าเป็นอมตะนะผมฝ่ายตรงข้ามก็ตีปกติมาแล้วทำการฟื้นฟูพลังชีวิตนะผมต่อไปเราก็จะทำการปั่นไปเลยนะฮะเรียกว่าปั่นไปเลยนะฮะแล้วเขาก็จะไม่มีอมตะนะครับเพราะเขาเนื่องจากเขาเข้าโหมดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้อมตะก็จะเหลือแค่ตัวแชมมี่เท่านั้นนะฮะแปดแสนนะผม damage ของผมนะครับผม แบบไม่มี buff เสริมนะครับ ก็ทำการ buff เพิ่มในส่วนของฟินเรานะครับผมเพราะว่าตอนนี้ศัตรูเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะนี่คือวิธีการแก้คร่าวๆในส่วนของทีมแอสตาอมตะนะครับผมสามารถเอาไปใช้กันได้นะครับผมเรียกว่าแก้ได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะในส่วนของทีมนี้แต่ส่วนของ auto ก็ต้องวัดใจหน่อยนะครับผมเพราะว่าบอทมันจะไม่ได้ตีตามที่เราตีนะครับผมในส่วนนี้ เรียบร้อยครับผมก็จบไปเรียบร้อยในส่วนของการแก้ทีมอมตะด้วยกันเองนะครับผมเรียกว่าทีมแดงชนทีมแดงต้องแก้ประมาณนี้ผมแต่ว่าของเท่ากันก็ต้องวัดดวงในส่วนของตัวยูโน่ของเขาแล้วก็ของเรานะครับผมในส่วนนี้โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้ฮะก็ผลสรุปโดยรวมนะครับผมในส่วนนี้ก็จะแนะนำเป็นในส่วนของการให้เปิดยูโน่มากกว่านะครับผมเพราะว่าตัวยูโน่จะอนาคตไกลกว่าแรงทิสมากๆนะผมจริงอยู่ที่เปิดมาแล้วตัวเขายังไม่สามารถได้ใช้เลยนะผมต้องรอตัวทีมของเขาก่อนแต่ว่าพอทีมของเขามาเรียกว่าเขาจะเป็น mono แดงที่ขึ้น top top ได้เลยนะฮะเรียกว่าเป็น พี วี พี top สามได้เลยนะครับผมในส่วนของทีมเขาเรียกว่าการปลดของเขาก็ไม่ใช่เลขกากๆเลยนะครับผมว่าปลดคุ้มหรือว่าไม่คุ้มนะครับผมตัวเขาปลดคุ้มมากๆนะครับผมในส่วนนี้โอเคนะผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ครับผมโอยาซึมิบ๊ายบาย
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日君という希望という。